เตรียมเขย่าตลาด เอ็ม พี วี หรู BYD เปิดตัว เอ็ม พี วี ขุมพลังไฮบริด ดี เอ็ม ไอ Generation ที่ ห้า วิ่งไฟฟ้าได้ไกล สองร้อย กิโลเมตร เติมน้ำมันได้หมดห่วงเรื่องเดินทางไกล หากเราย้อนกลับไปช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น มีข่าวลือว่าทาง BYD เตรียมจะมีการเปิดตัวรถยนต์ใหม่ที่จะมาพร้อมกับตัวถัง เอ็ม พี วี ซึ่งก็มีสื่อด้านยานยนต์ต่างๆ คาดเดาชื่อทางการตลาดไว้หลายชื่อ แต่ว่าล่าสุด BYD นั้นได้ใช้เวทีของงานเฉิงตู Motor Show สองพันยี่สิบสี่ เปิดตัวรถยนต์รุ่นดังกล่าวอย่างเป็นทางการแล้ว ภายใต้ชื่อทางการตลาดว่า byd xia เอ็ม พี วี ซึ่งจะเข้ามาเป็นหนึ่งในตระกูลไดนาสตี้โดยใช้ชื่อราชวงศ์ที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีนโบราณอย่างราชวงศ์เซี่ย สำหรับ byd xia เอ็ม พี วี นั้น BYD ระบุอย่างชัดเจนว่าจะเข้ามาเป็นเรือธงใหม่ของตระกูลไดนาสตี้ โดยตัวรถถูกพัฒนาขึ้นมาบนแพลตฟอร์มพื้นฐานเดียวกันกับ denza d ไนน์ ซึ่งเป็นหนึ่งในแบรนด์ย่อยของ BYD ที่มีการร่วมมือกับ Mercedes-Benz สำหรับการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าเพื่อทำตลาด ซึ่งแม้ว่าล่าสุดทาง Mercedes จะขายหุ้นเกือบทั้งหมดคืนให้กับทาง BYD แล้วแต่ทาง BYD เองยังมีการพัฒนาต่อมาจนสามารถปล่อย denza d ไนน์ เอ็ม พี วี ไฟฟ้าสุดหรูที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศจีนปัจจุบัน ก่อนจะเป็นการต่อยอดมาจนเป็น byd xia ในแบรนด์ของ BYD เต็มตัว ด้วยการใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับ denza d ไนน์ ตัวรถถูกจัดอยู่ในกลุ่มพรีเมียม เอ็ม พี วี และมีขนาดตัวถังใกล้เคียงกัน แต่ byd xia นั้นจะมีขนาดที่เล็กกว่าเล็กน้อย สำหรับมิติตัวรถนั้นจะมีความยาวประมาณ ห้าจุดหนึ่ง เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เมตร สูง หนึ่งจุดแปด เมตร ระยะฐานล้อยาว สาม เมตร ซึ่งขนาดโดยรวมนั้นจะสั้นและเตี้ยกว่า denza d ไนน์ เล็กน้อย สำหรับการออกแบบภายนอกโดยรวมนั้น เมื่อเทียบกับ denza d ไนน์ แล้ว byd xia จะมีเอกลักษณ์ดีไซน์ที่ดูสปอร์ตและทันสมัยมากกว่า ขณะที่ ดี ไนน์ นั้นจะเป็นการเน้นความหรูหราและความภูมิฐาน ด้านหน้าของรถนั้นโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงสี่เหลี่ยมคางหมู ตกแต่งด้วยชุดโครเมียมเพื่อเพิ่มความหรูหรา ด้านข้างเป็นประตูสไลด์แบบไฟฟ้าทั้งสองข้าง ขณะที่ส่วนท้ายของรถนั้นติดตั้งไฟท้ายแบบ light bar เชื่อมถึงกัน สำหรับระบบช่วงล่างของรถนั้นจะใช้เป็นระบบการสะเทือนแบบอัจฉริยะไดซัสซี ซึ่งเป็นระบบการสะเทือนแบบไฟฟ้า ปรับความนุ่มนวลและเพิ่มการยึดเกาะแบบเรียลไทม์ได้ตามสภาพถนน ด้านการออกแบบภายในของรถนั้นทาง BYD ยังไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่ด้วยขนาดของรถคาดว่าจะมาพร้อมกับเบาะโดยสาร เจ็ด ที่นั่ง ที่มีการจัดวางแบบ สองบวกสองบวกสาม ที่นั่ง ตามภาพ spy shot ที่มีการเปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้ ส่วนเทคโนโลยีและระบบอำนวยความสะดวกนั้น คาดว่าจะถูกจัดเต็มตามแบบฉบับของ BYD อย่างแน่นอน เช่นจอกว้างขนาดใหญ่ เบาะปรับไฟฟ้าพร้อมระบบนวด เป็นต้น ส่วนในเรื่องของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น byd Xia เอ็ม พี วี จะใช้เทคโนโลยีแบบ Plug-in Hybrid ดี เอ็ม ไอ Generation ที่ ห้า ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แรงม้า จับคู่กับมอเตอร์ สองร้อย กิโลวัตต์ หรือประมาณ สองร้อยหกสิบแปด แรงม้า โดยคาดว่าจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนที่เป็นแบบ สี่ ล้อ และสามารถวิ่งได้ด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนไกล สองร้อย กิโลเมตร ส่วนความจุแบตเตอรี่ของรถนั้นยังไม่มีการเปิดเผย สำหรับการทำตลาดนั้น byd Xia จะเข้าสู่ตลาดจีนในปีนี้ โดยคาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสน หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท ซึ่งหลังจากการทำตลาดในประเทศจีนแล้ว ก็จะเริ่มออกสู่ตลาดต่างประเทศ ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าประเทศไทยนั้นจะมีการทำตลาดรถยนต์รุ่นนี้ด้วยหรือไม่ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง สำหรับสายครอบครัวแล้ว byd Xia ทั้งการออกแบบ เรื่องขุมพลังขับเคลื่อนและราคานั้น หากเข้าทำตลาดในไทยด้วยราคาที่สูงขึ้นอีกหน่อย น่าจะพอแข่งขันกับ เอ็ม พี วี หรูเจ้าตลาดในตอนนี้ได้หรือเปล่า คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ